กลับมาอีกครั้งกับ ไอ ดี ใหม่ Battle Cat โอ้โห ทำไมมันไม่มาวันนั้นน่ะ ตัวพวกเนี้ยเออ อย่างแน่กด พวกนี้รู้สึกว่าจะดีหลายตัวนะแมวนี่นี่ก็ดี อันนี้ก็ดีดีมาก สองตัวนี้เลย โอ้ไอพวกสีฟ้าเนี่ยส่วนมากจะดี ซึ่งทำไมไม่มาวันนั้นวะเนี่ย โอ้มาวันนี้หมดเลย แต่ว่ามันโอกาสได้ตัวอื่นก็มีเนี่ยมันเยอะมากเลยเนี่ยพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะได้ไหมถ้าได้ตัวดีๆก็อาจจะเล่น ไอ ดี นี้แทน เพราะอีกตัวหนึ่งเอออีก ไอ ดี หนึ่งไม่มี super rare super rare มีแต่แมวบ้า โอเคเดี๋ยวลองกดกันดีกว่า ส่วนไอตั๋วทองอาจจะต้องรอครบสิบอันก่อนเลยกันห้าอันไม่กล้ากดเหรอกดห้าอันอีกอันนึงแล้วมันก็ไม่ได้มาลองกดเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลา เจ็ดร้อยห้าสิบ สุ่ม เออ มีบ้างไหมสีทอง ป้าหมดเลยไป โอเคตัวแรก แมวดราม่านะสเก็ต ต่อไปอ่ะ อันนี้แล เฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สักสองตัวมันต้องมาแล้วปะตั้งสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว โอเคก็ยังดีกว่าอีก ไอ ดี หนึ่งนะมี super rare ที่ไม่ใช่เป็นแมวแบ้ตัวนี้ก็เอาไว้ตีกับซอมบี้ได้ดี อันนี้ rare เอ้ย rare ไม่นะ ห้าตัวไปแล้ว นี่ห้าตัวแล้วนะสักตัวหกตัว drop rate มัน มันมันหลอกเราปะเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนสิบเปอร์เซ็นต์เองเนี่ย เฮ้ย จะครบแล้วนะ แปดยังเนี่ย เก้า เก้าตัวแล้ว โอ้โหตัวสุดท้ายปะเนี่ย ไม่สิบโอ้โหซ้ำอีกแล้วขออีกตัวไม่ซ้ำ แมวหนม <laughs> โอ้โหอย่างเกลือเกลือมาก เกลือมากเกลือจริง โอ้โหอะไรเนี่ยทำไมมันเกลืออย่างเงี้ย อันเนี้ยแพลตินัม จะได้อะไรเอ่ย ดีๆหนึ่งตัว อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ไม่เคยได้ Mighty Bomber ดีไหมเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะแบบ นึกว่าจะแจก สรุปไม่ได้แจกใช่ไหมที่มันได้มาเนี่ย เออ ก็มีไอดีที่เกลืออยู่เหมือนกัน สุดยอด ดูดิว่ามันเกลือไหม ถ้ามันเกลือมากก็ ไปเล่นอีกไอดีหนึ่ง กดให้หมดไปเลยไปห้าอัน เราก็กลับไปเล่นไอดีเดิม หรือว่ามาลองสุ่มเล่นไอตัวนี้มันดีไหม knockback กับอ่า zombie killer มันมีเยอะอะ zombie killer แต่ไม่รู้ตัวนี้ดีไหม Mighty Mighty Bomber เป็นยังไง ร่างสองเป็น knockback เหมือนกัน แล้วก็ zombie killer damage สูงสุดคือสามหมื่นหกร้อยแล้วร่างสุดท้ายก็ damage เท่ากัน แต่เลือดเพิ่มมานิดหน่อยเป็นเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยค่าอัพแค่สามสิบ area kill แล้วก็ zombie killer ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย มีเพิ่มแค่ knockback กระจอกจังวะ โอเคถือว่า เกลือนะเนี่ย <laughs> เกลือจัดงั้นกดไปเลย กดไปให้หมดเลย เอาให้รู้ๆกันไปเลยได้ห้าตัวไม่ได้ตัวดีก็เล่น ไอ ดี เดิม ไอ ดี เดิม ไอ ดี นี้ถือว่า มากดสุ่มเฉยๆเปิดเพื่อสุ่ม สุ่มเพื่อดู ดูความเกลือของเกมแมว โอ้โห เออเกลือจริงมาอีกแล้ว นี่อะไรเนี่ย ซอสแมน โอ้ยแต่ละตัว ต่อไป แจกความเกลือ Archer Cat น้ำตาจะไหล ขนมปังอีกแล้วซ้ำ ซ้ำอีกแล้ว สุดท้าย เยี่ยม ดีจัดแต่ละตัว โอ้โห เกลืออ่ะสามสิบอ่ะ <laughs> โอเคจบเลย ไอดีนี้เอาไว้คลายเครียดเนาะ เก็บเอาไว้คลายเครียด เออเครียดจัด โอ้ยก็เป็นว่าก็เอาไว้เท่านี้นะทุกคน โอ้โหอย่างเกลือ นึกว่ามันจะแบบเออ drop rate เพราะว่าเห็นหลายๆคนที่มาคอมเมนต์ก็คือ ก็ได้เนาะมีคนหนึ่งที่ได้อะไรนะ ได้ไกอา อย่างดีดีจัด ดวงอย่างดีสรุปมันไม่ได้ไอ้นี่นะ สรุปมันไม่ได้การันตีนะ สำหรับเอ่อ ไอ ดี ใหม่ คนที่เปิด ไอ ดี ใหม่ก็ ไม่ได้การันตีเสมอไปว่าจะได้ Legend Rare ก็นึกว่ามัน ก็นึกว่ามันจะได้ทุก ไอ ดี เออเปิดสอง ไอ ดี มันก็ได้มา ไอ ดี นี้โอ้โหอย่างเกลือที่ไปเล่นบ้าง ก็เป็นว่าก็จบเอาไว้เท่านี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ เกลือชิบหาย